อันนี้เป็นต้นแมงลักนะครับ อันนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็เราตัดบ่อย แล้วก็ทำให้ ต้นแมงลักเขาขาดสารอาหาร เดี๋ยววิธี การที่เราจะบำรุง ต้นแมงลักให้กลับมาในสภาพปกติของเขาเราจะใช้อะไรนะครับ อันนี้ผมมีสูตรตัว เปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ที่เรานำไปทอดหรือว่าไปต้มนะครับ แล้วก็ มาโขลกให้ละเอียด นี่ก็ตำให้ละเอียดนะครับ ก็ นำไปใช้เรื่องบำรุง ต้นพืชนะครับ แล้วก็สามารถไปแช่น้ำ ไล่พวก มดแมลงได้นะครับ วิธีการใส่นะครับก็ ให้เราโรย ตามโคนต้นนะครับ อันนี้ก็โรยไปเลย ช่วงหน้าฝนนี่เขาก็ จะโดนฝนเยอะแล้วก็เรา ไป ตัดเยอะ เขาก็เลยขาดสารอาหารนะครับงั้นเราก็เพิ่มสารอาหารให้กับเขา หลังจากที่เราใส่มาได้ประมาณ 3-4 วัน เราก็จะเห็น ผลที่เราใส่เปลือกหอยเปลือกไข่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เขาก็จะเริ่มเขียวขึ้นมา อันนี้ก็เป็นสูตรปุ๋ยที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ สำหรับการปลูกพืชในกระถางของเราได้นะครับ อันนี้ก็เริ่มเขียวมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าเราตัดเขาเยอะแล้วก็ เขาก็เจริญเติบโตไม่ทัน เพราะเขาขาด พวกธาตุอาหาร เราก็สามารถใช้ เปลือกไข่ไปบำรุงโคนต้นให้เขา อันนี้ก็เป็นประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งครับที่ เราสามารถนำเปลือกไข่ที่เหลือใช้แล้วก็นำมาโขลกให้ละเอียด แล้วก็ นำมา ใส่ พืชในกระถางของเราได้นะครับ อันนี้หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับ ก็ เริ่มเขียวขึ้นมาเยอะนะครับ นี่ยอดเริ่มกลับมางามเหมือนเดิมแล้ว นี่ก็สามารถตัดได้เลยนะครับ แต่ว่ารอต้องประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหลังจากที่เราใส่ไปน่าจะพอดีเลย เขาก็ จะยอดงามกว่านี้ อันนี้ก็ลองทำดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ